เมื่อวานเพิ่งเลิกกับผัว พอผัวจากไปแล้ว มันก็ขนข้าวขนของไปหมดเลย เจละหาที่ซุกหัวนอนไม่ได้ แถมรัฐบาลก็บอกว่า วันนี้มีผู้ติดเชื้อเหมือนมีซอมบี้ เจจะทำยังไงดี เจหาอะไรแดกก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยผัวกูเอาโอ้โหเอาอาหารไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหมึงเหลือซุปข้าวโพดกับเห็ดกระป๋องให้กูแค่สองกระป๋องแค่นั้นน่ะเหรอ อีผัวใจโหด ดูนะ ถ้ามีคนรอด ถ้ามีคนรอดจากที่นี่ได้ กูจะไปหาผู้ชายคนใหม่ กูไม่ง้อพวกมึงหรอก เดี๋ยวดูซิ โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอเนี่ย อ่ะคู่มือการทำอาหาร เอาเอานิตยสารไปด้วย เวลาเจ๊อยู่คนเดียวเจ๊เบื่อ เจ๊เบื่อ อันนี้อันนี้คือเสื้อผัวเรา เห็นเสื้อผัวแล้วทำใจไม่ได้ฉีกทิ้ง <laughs> ฉีกทิ้ง เห็นเสื้อผัวเจ๊ทำใจไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ มันไม่มีเหี้ยอะไรให้กูจริงเหรอวะ ไอสัตว์กางเกงสักตัวหนึ่งก็ไม่มี หายแล้วกูล่อนจอนแล้วกู โอ้ยเหี้ยมันมาทางนี้แล้วนี่ เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลยเดี๋ยวก่อนเพื่อน เดี๋ยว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 ไอสัตว์ ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธเหี้ยเอ้ยมันไม่ให้กูตั้งตัวเลยว่ะ ไอ้เหี้ยออกก่อนโอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยข้างในมีหม้อโอ้บางทีมันก็ให้กูตั้งตัวบ้างเด้อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตัวก่อน โอ้ยเหี้ยล็อกทุกหลังล็อกอีกแล้วมีเหี้ยอะไรก็ล็อกล็อกอย่างเดียว โอ้โหขอบคุณ เจ๊อยากตาย <laughs> ช่วยด้วยโอ้ยเฮ้ยตีนถลอกเดี๋ยวก่อนตีนถลอกพันผ้าก่อนเร็วเร็วเจ๊เร็ว ช่วยด้วย คุณตำรวจมาโอ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ไอโอ้ไอเหี้ยตามตีนอีกโอ้โหเข้าออกสิเฮียรอเฮียอะไรเร็ว ออกสิโอ้ยกูจะตายแล้วผัวข้าช่วยด้วยตีนถลอกแล้วค่ะหลบกูเหี้ยเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยเปิดไลฟ์มากูว่าตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย ไม่มีที่หลบเลยเอ้ยนั่นตำรวจ ไอ้เหี้ยตำรวจหลังตำรวจมีปืนมึง ขอหน่อยเถอะ อี กูต้องใช้ปืนอี อี อีเร็ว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 ไวกว่านี้ไวกว่านี้ อีเจ๊ไวกว่านี้ไอ้เหี้ยมึงช้าไป อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกัดไวกว่านี้ไวกว่านี้ลูกซองลูกซองไอ้เหี้ยมึงไวกว่านี้เพื่อนเออไปวิ่งได้ปืนแล้วเอาไปฆ่าตัวตาย <laughs> เออนี่มา มามึงอยากจะแดกกูนักใช่ไหม อืมเอาให้ลากงอก มามีลูกโม่ด้วยมึง มาเลยอืมแสกเข้าหน้านี่ดูถูกเจ๊เกินไปแล้วอุ้ยอันนี้สวยใส่อันนี้ดีกว่า นี่ชมพูน่ารัก โอ้โหแม่นจริงๆ โอ้หมดไอสัตว์เอ้ย โอ้โหดีจริงๆเลยตายกูตายเจหิวข้าวโอ้ยเพิ่งซัดแตงกวาดองไปอันเดียวเองโอ้ยกูหิวเออ ให้กูเข้าไปเออ มีซอมบี้อะเดี๋ยวกูรู้ว่ามีแต่ขอหาของแดกก่อนเออแอปเปิลสดแดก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 เร็วแดกแดก เออแดกแดกโอ้น้ำน้ำกินน้ำก่อนเร็วเร็ว โอ้ยกู เดี๋ยวนะมันอยู่แค่ตรงนี้นี่หว่า ไม่แน่นะถ้าเราอำพรางตัวดีๆเราอาจจะอยู่ร่วมกับซอมบี้ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เจ๊อาจจะต้องเงียบ เจ๊แดกต้มหอมก่อน อุ้ยกินต้มหอมปากเหม็นซะด้วย เจ๊ค่อยๆย่องโอ้โหย่องไม่ได้ละมึงก็หูหูดี มึงก็หูดีเกิน หูดีหูดีหูดีเอามาอีกโอ้โหสามตัวเลยเหรอเดี๋ยวโอ้สี่โอ้กูเจ๊ไม่ไหวสี่เจ๊ไม่ไหวโอ้ยเฮียเยอะดีว่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียเยอะเยอะโอ้ยเจ๊ เจ๊ไม่ทนแล้วเจ๊อยากตายโอ้ย เจ๊อยากตาย เฮ้ยดินสอเหรอเฮ้ยนี่จอห์นวิกอ่าเจ๊ไปดูจอห์นวิกมาไอ้น้องเข้ามาเจ๊จะเอาปากกาแทงหู รู้จักจอห์นวิกไหมเพื่อนมึงเคยดูจอห์นวิกสียังนี่ ไอ้เหี้ยผักแล้วเหรอไอ้เหี้ยพังแล้วเหรอไอ้เหี้ยดอกเดียว เอ้ยนอนลงไปเออ ขอแทงหน่อยนะคะคุณผู้ชายอ่ะ นี่แน่อ๋อสถานีตำรวจ ตำรวจคะโอ้ตำรวจอยู่กันเต็มเลย โอ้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 ปืนปืนตรงไหนไม่ได้แล้วครับยังไงก็ต้องต้องต้องสู้ฮะไม่มีอาวุธไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยใส่กางเกงก่อนแล้วกันรู้สึกทุเรศสภาพตัวเองตอนนี้ <laughs> โอ้โหกางเกงเหมาะกูมากเลย ยกทรง นี่ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววิ่งฝ่าแล้วไปฝั่งตรงข้าม เอ้ยวิ่งฝ่าวิ่งฝ่าแล้วไปฝั่งตรงข้ามไม่วิ่งฝ่าแล้วไปฝั่งตรงข้าม ก่อนออกว่ากูเห็นตัวเดียวนะ ทำไมวะกูเล่นอีเจแล้วกูไปไปไม่ถึงไหนเลยทำไมเหรอเดินเป๋มาเลยเจ๊กู ทำไมชีวิตเจต้องเป็นแบบนี้ ผัวก็เลิก ไปไหนก็ไม่ถึงวันผ่านไปได้แค่ห้าชั่วโมง เจ๊อยากตาย